คุณครับสวัสดีท่านครับผมสวัสดีครับแหม
ต้นยืนติดขอบเวที
ท่ามกลางสายฝนเลยนะฮะขอบคุณครับ
แล้วเสียงไม่ได้ ถ้าจะเอาเสียงได้ต้นต้องขยับไปข้างหน้า
คุณป้า
ทีนี้
อ๋อคุณป้าเขาชอบแดนเซอร์ เขาไปแล้วผู้ชายอ่ะ
ต้นไม่โอเคนะตรงเนี้ย
ยังนี่ คนทางบ้านเขารู้หมดว่าผู้ชายป้าผู้ชายเราอะนะ นี่ต้องชมหลานสิชมผู้อื่นได้ไงขอบคุณครับ
แม่ขาหนูขออนุญาตออก
ต้องขอโทษนะก็ผู้หญิงด้วยนะพอดีป้าผมบ้าผู้ชายนิดนึง อันนี้สามีไม่ได้มาเนาะ มาโอเคแต่เขาไม่ทำอะไรอยู่แล้วเพราะเขาครับครับครับอย่างเดียวนะ อ๋อสามีป้าไปรอแดนเซอร์ข้างหลังนะขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ นะ มาเดี๋ยวต่อกันเลยฮะมาขอบคุณมากครับ ฉันรักฉันรัก ขอบพระคุณมากครับแม่ครับ ขอบคุณครับ เพราะรักในเพลงลูกทุ่ง จะอยู่ในกรุงอยู่นาหรือป่าเขา จะอยู่ตึกสูงริมทางในทุ่งลำนาว เสียงเพลงขับขานเบิกบานรื่นรมหรือว่ากล่อมเศร้าเป็นท่วงทำนองที่คล้องจองใจเรา เป็นเรื่องราวที่คล้ายกับเราดังเงาบทเพลงคลายเหงาให้ชีวิตมีว่า เด็ก ไทยทุกคนล้วนเคย ร้องเคยมาฉันรักอันนี้คือสำเนียงที่ทรงพลังเสียงเอื้อนที่เปรียบประดังจิตวิญญาณบ้านนา เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปมอบถึงความห่วงหา ให้คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องเมื่อไรมันใจอยู่ไกลกินนิดกินคนชื่นใจในทุกวัน ชีวิตของคนลูกทุ่ง แม่เก็บผักบุ้งริมนาพ่อผ่าฟืนลุงซ่อมรถไถพี่ชายขับรถกลางคืน เสียงเพลงอยู่ทุกคน ทุกคนสู้ให้ลืมตาตื่นถึงแดดมันแรงหรือฟ้าจะร้องกลมกลืน ไม่นานแค่ไหนถึงลมไปยังยืนแทบจะหายกลับ ได้ยินเพลงยอมยาว บทเพลงที่เคียงข้างกัน ทุกคืนวันไม่เคยเหงาปลอบใจ เราใจความเศร้าฉันฟังมาแต่วัยเยาว์ฉันรักเพลงลูกทุ่ง ลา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  เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหาให้คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องอะไรมันใจอยู่ไกลติดดินกินฝนชื่นใจในทุกวัน ขอบพระคุณมากนะ ขอบคุณครับ จ้ะ ได้เลยมาต่อกันเลย ทำไมไม่ไป อยู่อเมริกาคุณหญิงดอลลาร์กลับมาทำไมเมืองไทย ไปกินหมูแฮมไข่ดาวนมปังงานใหญ่ ไอ้หนุ่มที่ไอไม่คอยเอาใจเอาใจโอ้ ที่ไอโรฮัลโหลเซฟูมา ผู้หญิงคุณนายที่ได้นั่งร้องไห้โฮ จอผ้าตาเขาไปกลัวโดนโอ เดินเซโซก็บังกะโลหาผัวคนไทย โอ้ยบอกแล้วบอกว่ากินผัวฝรั่งเดียวมันแล้วจะทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากมีหมูแหง จากไปที่แม่มแล้วต้องมานั่งเสียใจและอีนามนามนความหัวไทยที่ปวดใจสมใจละเด้อทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา แต่แม่มรากลับมาทำไมเล่าเธอ ต้อง มาจังฝรั่งมาทิ้งแหวนเธอ ไปนั่งขายเบอร์ตามมากลับมาทำไม โอ้ยบอกแล้วบนบานทิ้งผัวฝรั่งเดียวมันแล้วก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแม่ อยากไปนี่แม่มแล้วต้องมานั่งเสียใจและอีนางนามนบ่พ้นไทยคนที่ไอสนใจละเด้อ ไอมันไป อยู่อเม ริกา ไอแม่มปรากลับมาไทยแล้ว จนหน้าจังฝรั่งมาทิ้งแหวนเธอ ไปนั่งขายเบอร์ตามบาร์กลับมาทำ ไม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ป้าชอบคนไหนป้าชอบคนไหน ป้าหนูชอบพี่มาป้าแท้ๆเลยอะ แท้ๆเลยป้าแท้ๆโดยสายเลือดเลย การที่เขามาผู้ชายอย่างเงี้ยมันทำให้สื่อถึงว่าเขาน่ะไม่เป็นคนป้าผู้ชายไหม ได้เลย เขากรี๊ดพี่หนักกว่ากรี๊ดผมอีก ขอบคุณครับ กรี๊ดเขาแล้วมันไม่ให้ตังค์เขาล่ะ ให้เขาสักหน่อยสิ ฮะไม่ให้หรือไม่มี อ๋อให้ร้านหมดแล้วโอเคโอเค ครับครับ คุยที่บ้านไม่ได้เพราะเขาออกหน้าออกตา นะขอบคุณครับอะไรนะ อ๋อ ได้ครับได้ครับได้ครับกล้องไหนจีจ๊ะกล้องนี้นะโอเคมา
แม่เสียงกับภาพโอเคแล้วเนาะ
ฝนยังตกอยู่ไหมฮะข้างหลัง ฮะว่าแล้วเชียวเพราะว่าให้แม่เดือนในปักตะไคร้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณครับ
ขยับออกมานะเมื่อกี้นี้
ปลอดภัยแล้วให้แม่เดือนปักตะไคร้นะ ขอบคุณครับฮะ
อยู่หน้าเวทีมุมนั้นหลบฝน
ทำไมไม่ให้ป้าป้อมปัก
เสียงไม่โอเค
โอ้โห สึนามิเข้ากรุงเทพนะ ฮะ ตึก10 ชั้นนี่จมมิดเลยนะเขาป้อมปักอะมาต่อเลยจ้ะ ปลอดภัย ขอบคุณครับ
จอเป็น LCD อันใหญ่เพราะฉะนั้นหน้าน้องจะดำนะคะถ้าโฟกัสเข้าไปใกล้ๆ
ขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามา มีแดนเซอร์ข้างหลังด้วย หากว่าคุณรักปากดวงใจบอกแต่คุณมัวนั่งมองฉัน ต้องขอสิใครก็มา ติดก็มา ถ้าจะได้รักษาของข้าไว้ กระทองนะถ้าจะให้ไวไว้ไฟลุกรักพานวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกใดได้ก็ ขยับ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 เข้ามา กระแซะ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 เข้ามา ขยับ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 เข้ามา กระแซะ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  มาก็น่าลุ้น กระเจ๋งแจ๋วเชื่อมดังแมวง่วงนอนในกุฏิให้คนมือแม่ขูดมะพร้าวดินบีบกะทิเมื่อไรจะได้ไหม โบราณเขาเฝ้าแต่มองตาหากต้องว่าสองว่าพอยังงามกันเกิดมาเป็นชายข้าก็อายมันอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามา ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามา ครับ ไม่เหนื่อยนะ เฮ้ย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 ขอบคุณครับ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้ ความในโดยไม่ต้องตอบเอาว่ารักว่าชอบเธอมากแล้วให้ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาแล้วทราบความใน จะทำยังไงได้ให้เธอเข้าใจฉันเล อาจองตาก็แล้วและยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีแววรักเธอ อาหน้าตาก็เห็นและหุ่นทรงก็เห็นไม่เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่เธอ ทำนี้ลูกเธอเมื่อยังเคยโอ้ยน่า จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอร่วมชายคาบ้านจนนาทีสุดท้ายยอมให้ยอมให้ประจาน ตะโกนร้องหาจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ น่ารักมาก ตาก็แล้วและยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีแววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็นและหุ่นทรงก็เห็นไม่เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่เฉยทำนี้ลูกเธอเปิดยังเคยที่โทษน่า จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอร่วมชายคาบ้านจนนาทีสุดท้ายยอมให้ยอมให้ประจาน ตะโกนร้องหาจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ คนไหนอะ หลายคนเลย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณนะฮะ น้อยหนาเหรอครับโอ้นี่ไม่น้อยแล้วนะฮะ ขอบคุณครับ นะ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณน้องตัวเล็กด้วยนะฮะ จับมือขอบคุณครับน่ารักมาก ขอบคุณครับได้เลยครับ ได้เลยครับแม่ขอบคุณครับหันหน้าหันหน้าหันหน้ามองก่อนยังไงดี แม่ถ่ายรูปก่อนแม่ถ่ายรูปก่อน ไปแล้วนะไม่ถ่ายนะโอเคไม่ได้ยินกันว่าถ่ายไหมลูกจ๋า หนูถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูป อ่ะยิ้มยิ้ม น่ารักมากขอบคุณครับ เอ้ยเขิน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  ไม่จะขโมยนะโอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณอะไรด้วยนะ ขอบคุณครับคุณอันดับหนึ่งขอบคุณมากครับนะครับ นะ อะไรนะวันนี้หล่อมาก ไม่อยากหล่อแค่วันนี้อยากหล่อทุกวันนะ ตัวนี้บางทีไม่ค่อยพอใจนะบอกหล่อทุกวัน ขอบคุณครับ มาต่อเลยจ้ะ กินยากินซอ ไปอยู่ที่ไหนใครต่อใครเรียกผมบิลลี่พอผมยกมือชี้ดูเหมือนสอนรามมาอายเธอ จมูกน้องน้องมาสอรับมงเหลือเกินวันก่อนมีคนเดินว่าไอ้แม่คงใช้แม่งบอก มีคนมาขอและเซ็นจนมือเป็นหวัดสองหูได้ยินชัดลูกชายสมบัติใช่ไหมน้อง หากเล่นละครจะพูดซีเรียสคงเหมาะจอแต่ให้ผมวิเคราะห์ให้ผมนั้นมองจบสุขนาน ตัวไปงานไปรุ่นมากันอารมณ์ชี้แต่ผมมาแน่ไม่ตัวมีดูสิอะไรจะปานนั้น พอถ่ายรูปด้วยยอมเสียเวลาไม่ว่าไงอยากให้ออกแค่คู่ฟันกับน้องเบนพรชิตา อะไรนักหนาเริ่มมีปัญหาเรื่องความหล่อ ผมจึงไปหาหมอขอรับคำปรึกษา พอตรวจร่างกายไม่ทันเท่าไรก็ยิ้มสบตาบอกทุกอย่างเล่ามาเพราะผมกินยา ผิดซอง นะ กินเกินขนาด แต่งตัวไปงานวัยรุ่นมากันอารมณ์ชี้เรียกผมว่าแน่ไม่รู้มีดูสิอะไรจะปานนั้น พอถ่ายรูปด้วยยอมเสียเวลาไม่ว่ากันอยากให้ออกเทปคู่วันกับน้องเบนพรชิตา อะไรนักหนาเรื่องมีปัญหาเรื่องความหล่อ ผมจึงไปหาหมอขอรับคำปรึกษา พอตรวจร่างกายไม่ทันเท่าไรก็ยิ้มสบตาบอกทุกอย่างที่เล่ามาเพราะผมกินยา ผิดซอง ขอบคุณนะมา ต่อกันเลย เพียง มีแต่พระต้องการ ไม่รู้มันเป็นกรรมหรือแม่ ทำให้ชีวิตฉันต้องมาโดดเดี่ยว หันไปมองไม่มีใครเลี้ยวมีฉันคนเดียวที่ยืนโดดเดี่ยวอยู่ตรงนี้ จึงเข้าไปโอบลวงตาแล้วพูดไปว่าไม่มีใครรักผมเลย ลวงตาตอบรับและพร้อมกับเอ่ยบอกตรงๆว่าลวงตาต้องการฉัน มีแต่พระที่ต้องการฉันกับคนนั้นแหละที่มันรักจริง ลาไปหมดแล้วเพราะเธอทอดทิ้งสุดท้ายยังมีมาติงลิงติงลิงลิง ขอเสียงหน่อยเร็ว ลวงตา แล้วพูดไปว่าไม่มีใครรักผมเลย ลวงตาตอบรับและพร้อมกับเอ่ยบอกตรงๆว่าลวงตาต้องการฉัน มีแต่พระที่ต้องการฉันกับคนนั้นนั่นแหละที่มันรักจริง ลาไปหมดแล้วเพราะเธอทอดทิ้งสุดท้ายยังเสียมาติงลิงติงลิงติงลิง ผมมีแต่พระ ที่ต้องการฉัน โจรตัวนั้นนั่นแหละที่มันรักจริง ลาไปหมดแล้ว ทอดทิ้งสุดท้ายยังเสียมาติงลิงติงลิงติงลิงจึงจึงจึง ขอบคุณครับ มาจับมือ
ความเป็นศิลปินของน้องนะ พอเจอดนตรีสดแล้วก็
จับมือเขาหน่อย
feeling ได้อะ น้องก็แสดงออกด้วยความสุขแล้วก็ร้องเพลงอย่างดีมากเลยวันนี้น่ารักมาก
จับมือพอแล้วจับนานไปแล้วพอแล้วพอแล้ว ไหนดูสิไหนดู อะไรยุ่ยติดมือมาเนี่ย โอ้ยอุ้ยอุ้ยอาการออก จ้าจ้า นางกำพร้าป้าหลุดแล้วฮะ ขอบคุณฮะ มาฝั่งนี้มั่งไม่ได้เดินไปเลยร้อนนะสิท่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ แม่น้อยใจเหรออย่าน้อยใจเลยไม่ไหวง้อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับนะฮะ แขกไปใครมาแวะชมร้องเพลงก่อนได้นะฮะเดี๋ยวเสร็จจากผมไปพิจารต่อนะฮะสนุกสนานแน่นอนวันนี้ โอเคไหมจ๊ะโอเคนะ ขอบคุณครับอันนี้ก่อน ได้ครับได้ครับโอเคนะ ครับใครแหวนเหลือให้มือกองได้นะครับมือกอง สนนะฮะ ขอบคุณครับ โอ้โหแม่เขาหัวเราะสะใจมากพี่ ขอบคุณครับเขาไม่ได้หัวเราะว่าเดี๋ยวจะให้แหวนนะเขาเยาะเย้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยเอาถ่ายหน่อย อ่ะต่อเลยจ้ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ รักแล้ว ขอบคุณครับ ครับ มองกล้องนะจ๊ะ มองหน้าเธอแล้วมันสนุกไม่เคยจะทุกข์ในหัวใจชอบแต่งตัวเสื้อผ้าใหม่ๆแบรนด์เนมก็ใส่ให้เขามาทำทุกอย่างให้เธอได้ยิ้มและทุกอย่างให้เป็นคู่จิ้นเล่นกันจนชินกันเลยไม่คุ้นนินทามันก็เลยเป็นข่าวที่คนเขาให้ฉายาไอเราก็มีหน้าตาเป็นนางอาวุธข้างกายไม่ว่ามองสาวๆคนไหนเขาก็หันมาสบตาให้แต่ว่าในหัวใจยังไงก็เธอคนดี อยากจะให้เธอลองให้เธอลองเพียงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันของนาทีไปด้วยกันจะได้แต่เธอทุกวันนะเธอนั้นคนดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกให้ยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนต์รักเทมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกให้ยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร คิดจะมาให้มาพักใจให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า มันก็เลยเป็นข่าวที่คนเขาให้ฉายาให้เราก็มีหน้าตาเป็นนางอาวุธข้างกายไม่ว่ามองสาวๆคนไหนเขาก็หันมาสบตาให้แต่ว่าในหัวใจยังไงก็เธอคน เดียว ไออยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันความรักนี้ไปด้วยกันจะใกล้แต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกให้ใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร คน มาโดนใจเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกให้ใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร ที่จากฟ้าเทวดาพลังใจให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันความแบบนี้ไปด้วยกันจะใกล้แต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกใจให้เลยแม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร คน มาโดนใจเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกใจให้เลยแม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร จากฟ้าเทวดาทำใจให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า ขอบคุณนะ เหนื่อย เหนื่อยอยู่นะ ขอดื่มน้ำสักนิดนึงครับคุณพี่ครับ ดื่มน้ำสักหน่อยฮะเอาอีกเอาอีกแม่มันเหนื่อยเหมือนกันนะ เหนื่อยเหมือนกันนะขอบคุณครับ โอเคแขกไปใครมาแวะชมร้องเพลงก่อนได้ฮะนะเสียงจะหมดแล้วฮะมา <laughs> นะ อะไรนะ ถามว่าเพลงเร็วหมดยังถามทำไมไม่ได้เต้นสักเพลงเลย ถามไม่เห็นเต้นเลย มองแต่ผู้ชายไม่มองหลานเลยอะ งง มาเพลงเร็วสักเพลง